ตอนนี้เราจะเดินตามเส้นทางที่ เจ้าหน้าที่ เขาเดินติดต่อหากันนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ ย่นระยะเข้ามาเรา ครึ่งกิโลนะครับ โดยพี่เติงเป็นคนพาไปนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศข้างหลังที่เราเดินมานะครับ ทางน้ำตกไปทางลงน้ำตก ห้วยหลวงนะฮะ ไปเลยนะครับ เมื่อกี้ ได้รับน้ำใจจากพี่น้อง ที่ร้านค้าที่ น้ำตกห้วยหลวงนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นทางเก่าไว้เรื่องใด
ครับผมตัวนี้เป็นเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติเส้นเก่านะครับ
โอ้
ที่นี่ก็เลยไปตัด
ครับ
บ่ค่อยมีหนัง ก็เลยมาเฮ็ดเป็นเส้น ศึกษาแม่พันธุ์บักจองครับเส้นนี้มันจะหลายครับนี่เป็นต้นบักจอง
โอ้
เป็นแม่พันธุ์
ครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติเก่านะครับ ตัวนี้ย่างปลายหรือแต่ตัวนั้นเป็นน้ำตกเนาะมันแต่บรรยากาศเดียวกันเนาะ
เพราะย่างทางนั้นมันก็สิแบบว่ามันเลี้ยงยากมัน
เออ มันสดชื่นมันยัง
มันก็สิได้อรรถรสแบบนึงเพราะว่ามัน
ครับ อันเก่าได้อะไรมั่งลุงเมื่อกี้ ได้อะไรมั่ง
แพ็คสักสองซอง
เออ <laughs> เมื่อกี้ได้รับน้ำใจจากพี่น้องร้านค้าที่ทางลงน้ำตกห้วยหลวงนะครับ
ลูกดักอ้าว
ไม่มีตังค์สักบาทเลยนะครับ แต่ก็ได้เซ็นไว้แล้วก็เดี๋ยวลงไปในจุดที่มีคลื่น โทรศัพท์ก็จะโอนเงินให้นะครับ เป็นน้ำใจที่
แต่ว่าก็บ่ได้ปรับปรุง
สุดยอดจริงๆครับ
ต้นแม่พันธุ์มัน ตรงนี้มันจะหลายครับนึงโอ้หลายเป็นสีเป็นเท่าต้น
ครับ มีแต่ยอดอีหลีเนาะนี่สิล่ะ บ่มีงาทั้งขางเลยบักจองนะครับมีแต่ยอด
งาก็ไปอยู่นะทุกปลาย
อยู่ยอดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
นี่เป็นไม้ที่แปลกมากนะครับ อะไรลูกอ๋อ นี่ฮะ
เอาหัวไปดีกว่า
เป็นไม้ที่แปลกมากนะครับ อันนี้ใกล้กว่าลูก ได้ยินเสียงรถแล้ว
อันนี้ก็สมุนไพรเจ้าเลย
ยังไง
ปลาไหลเผือก
อ๋อ อ๋อนี่
บ้านเฮาเอิ้นกกยิกบ่ท้องบ่หมอยาเพิ่นบ้านเฮา
ครับ มันเป็นยาแก้ยังไง
แก้ไข้ครับ
อ๋อ
อีกภาษาไทยก็บ่ตึงบาดาลมันที่หัวเดียวลงไปเป็นหอดเมืองบาดาล
ครับ โอ้
นี่ก็กกบักจองกัน
แต่สำรองครับ เส้นทางนี้จะมีเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านป่าหมากจองนะครับ 66 ครับ 50 ปี
10 ปี
เออ 50 ปีครับ
ลองเบิ่ง
นี่เป็น
ผมมาใหม่อันนี้แต่ก่อนมันสิใหญ่
ครับ เป็นตอไม้ที่ ผ่านการสัมปทานมานะครับ ก็ ซากเก่าเหลือน้อยนะครับ ส่วนต้นใหม่นี่ก็โตไม่ทันเท่าไหร่ นะครับ ก็เส้นทางกลับนี่จะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นการคุยกัน เรื่องความรู้นะครับ ซึ่งบางเรื่องก็ เป็นความลับเนาะที่เรา ไม่ได้เผยแผ่นะครับ ไม่ได้เผยแพร่ ก็จะคุยกันเพื่อเป็นความรู้เฉยๆนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะถึงเส้นทางแล้วครับ กันเกาตกลงจะเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ
ให้เล่นแป๊บเดียวนะครับ โอเคไหม
ถ้าจะเล่นแป๊บเดียวไม่ต้องเล่นก็ได้
เนี่ย ไว้
ถ่ายคลิปชมบรรยากาศอยู่นั่นแหละ แทนที่จะดู
เถาวัลย์ครับ เริ่มงอแงแล้ว พอสัญญาตัวเองนี่ทวงจังทวงจัง พอสัญญาพ่อนี่ ไม่ได้แล้วถ้าตัดก็คือตัดเลยแล้วนี่ ใช่ไหม เอา ต้นนี้ต้นพืช โอ้กระบาก เอา
นักเชื่อจะหลบลง
แม่นนะไป มันบ่ไหวเคลื่อนพันหลายเนาะ
ผมได้ หันมาอีกทีผมก็ไม่บอก
อะไรนะลูก
แล้ว
โอ้ย ขี้บ่นเหมือนพ่อเลยนี่ หน้าตาได้แม่นิสัยได้พ่อหมดเลยนะนี่ <laughs>
ใกล้เสร็จหรือยังครับ
ทำไมลูก
ก็พ่อบอกเองว่าพ่อนัดกับเพื่อนกินข้าวตอนเที่ยง นี่มัน11 โมงแล้ว
ไม่เล่นใช่ไหม ลูก
เล่นไปเล่นแป๊บเดียวมันก็ไม่สนุกหรอก
เหรอ มันห่วงเนาะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก เล่นมันก็มีห่วงนะลูกเนาะ โอเคเลยถ้างั้น
ไปแล้ว เล่นแป๊บเดียวอ่ะ
ถ้าน้องชอบพ่อพามาใหม่ก็ได้ลูกไม่ยากหรอก ถ้าน้องชอบพ่อพามาใหม่
เดินไปลอยตัวกลับมาแป๊บเดียว
เออถ้าน้องชอบพ่อพามา
มันก็เท่ากับเวลาแป๊บนึงที่พ่อให้เล่นละ
ถ้าน้องชอบพ่อพามาใหม่ก็ได้ลูกไม่เป็นไร เส้นทางนี้เป็นเส้นทางธรรมชาติจริงๆนะครับ เดินป่า ได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆนะครับ เป็นป่าจริงๆนะครับ ก็ย่นระยะทางไปประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นโน้นนะ ก็ส่วนมากเจ้าหน้าที่เขาจะใช้เดินติดต่อกันนะ ตรงนี้เป็นเส้นทางเดินป่าเก่า เก่าครับขนมเก่าเมื่อวานกินหมดยังโลก เหรอ เหลือแต่ โอวัลตินบ่ กับนมเปรี้ยว กับขนมพ่อใช่ไหม เอาพ่อกินเลยอย่างหนึ่ง เมื่อคืนกินกล้วยไง เช้านี้ก็จะกินขนมฮะ หมดสิครับ ไม่หมดได้ไงกล้วย6 ชิ้นเอง6 หรือ 8 ชิ้นนี่แหละ
แล้วทำไมไม่ซื้อมาอีกจะได้กินให้อิ่ม
โอ้ยบางอย่างไม่ต้องกินให้อิ่มลูกกินเพื่อสุขภาพกินเพื่ออะไร ถึงแล้วครับเนี่ยตอนนี้ทะลุออก เส้นทางแก่งกับเราแล้ว ตกลงไม่เล่นน้ำนะลูกเนาะ
ไม่ครับ
โอเค สุดยอดมาก เริ่มโตแล้วนี่เริ่มฟังเหตุผลเริ่มอะไรแล้วนี่ นี่ทะลุถนนใหญ่แล้วครับ
เล่นไปมันก็ไม่สนุกหรอกเล่นแป๊บเดียวอ่ะ
ไป ว้าย เดินไปเดินซื้อขนมสนุกกว่าเนาะทั้งนั้นเนาะ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกอยู่นะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นป้าย ทางไป
มันไม่
600 เมตร
เก็บดีหรอกพ่อ
ก็คุ้มหน่อยเนาะจอนี้ ยังไปน้ำตก600 เมตรครับไม่ต้องเลื่อนรถไปจอดทั้งคน รถแน่นแห้ง ยังลัดไปนี่ครับทั้งนั้นเต็มล่ะ แต่เด็กหน่อยแนะนำให้เล่นนี่ละ เล่นม่วน
ขับรถ เดินต้านคลื่นไปแล้วจะปล่อยให้คลื่นซัดกลับมา มันก็ยังไม่ได้เลย
เออ
เวลาเล่นแป๊บเดียวน่ะ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ พัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับ แก่งกะเลาสู่น้ำตกห้วยหลวง
แล้วอย่างนะพ่อ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธี
ไอตัวที่พ่อบอกสังเกตดีๆ แล้วมันจะเห็นอ่ะ มันไม่ต้องสังเกตดีๆขับรถผ่านมาผมก็เห็นแล้ว
บรมราชาภิเษก ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอะไรลูก
ตัวที่พ่อบอกสังเกตดีๆอ่ะแล้วมันจะเห็นอ่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ ไปขอบคุณอีกเรื่องอะไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายนะครับ
ครับ เดี๋ยวก็มาตามหาผมก็หยุด